ลิโอเนล เมสซี่จะว่ายังไงหลังคิลิยัน เอ็มบัปเป้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าฟุตบอลยูโรสำคัญกว่าฟุตบอลโลกโอ้โหครับสำหรับคิลิยัน เอ็มบัปเป้ครับออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้ก็ยาวเลยสิครับทีนี้ลิโอเนล เมสซี่ครับกองหน้าอัจฉริยะทีมชาติอาร์เจนตินาครับออกมาแสดงความคิดเห็นกรณีที่คิลิยัน เอ็มบัปเป้ครับหัวหอกฟอร์มแรงฝรั่งเศสระบุว่าฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรปมีการแข่งขันที่ยากกว่าฟุตบอลโลกตั้งเยอะสำหรับ เอ็มบัปเป้ครับซึ่งปัจจุบันอยู่ร่วมกับทีมชาติฝรั่งเศสเพื่อทำศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเยอรมนีก็เปิดใจกับสื่อครับว่าการแข่งขันยูโรมีความท้าทายมีความยากมากกว่าการแข่งขันฟุตบอลโลกโดยทัวร์นาเมนต์นี้ยากตั้งแต่รอบแรกถ้าหากใครได้คว้าแชมป์รายการนี้ถือว่าสุดยอดมากๆเลยโอ้โหครับเป็นยังไงนะครับความคิดประธานเป้แจ่มแมวแวววับจากประเด็นดังกล่าวครับลิโอเนล เมสซี่ครับต้องออกมาตอบโต้คิลิยัน เอ็มบัปเป้ครับตอบโต้แบบจัดหนักไปกันไปเลยโดยเมสซี่ครับได้ออกมาเปิดเผยผ่าน อี เอส พี เอ็น ครับว่าเขาเคยบอกว่าทีมในอเมริกาใต้ไม่ได้มีการแข่งขันสูงเท่ากับในทีมในยุโรปเราทุกคนให้ความสำคัญกับสิ่งที่พวกเขาเล่นนะเออใช่ฟุตบอลชิงแชมป์ยูโรมันสำคัญมันยากนะแต่มันไม่มีอาร์เจนตินาซึ่งคว้าแชมป์โลกสามสมัยมันไม่มีบราซิลครับแชมป์โลกห้าสมัยและมันไม่มีอุรุกวัยแชมป์โลกสองสมัยแล้วยังมีแชมป์โลกอีกมากมายครับที่ออกมาพูดว่าแชมป์โลกนั้นมันยากกว่าแชมป์ยูโรโดยการแข่งขันฟุตบอลโลกนั้นทีมที่ดีที่สุดจะได้เข้าเล่นในทัวร์นาเมนต์นั้นแชมป์โลกทั้งหมดจะไปอยู่กันตรงนั้นนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมทุกๆคนถึงอยากคว้าแชมป์โลกเมสซี่ก็กล่าวเอาไว้แบบนี้ครับก็อย่างว่าแหละครับสำหรับคิลิยัน เอ็มบัปเป้นั้นพอเขาขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่ก็ประสบความสำเร็จในฟุตบอลโลกเลยเพราะว่าอยู่ในช่วงที่ฝรั่งเศสพีคๆครับสำหรับคิลิยัน เอ็มบัปเป้นั้นไม่ได้มี story เหมือนลิโอเนล เมสซี่ครับต้องต่อสู้อะไรมามากมายกว่าจะได้มาเพื่อถ้วยใบนี้ถ้วยแชมป์โลกของเขาก็นั่นแหละครับสำหรับความคิดเห็นของลิโอเนล เมสซี่ครับเพื่อนๆครับมีความคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ครับคอมเมนต์และเข้ามาพูดคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ